เป็นร้านไก่ย่างแดงขวัญใจพี่ๆสิบล้อณเวลานี้ครับทุกคนครับ
อื้อฮือ เน้น ๆ
เที่ยงคืนครึ่งกำลังเข้าสู่ตีหนึ่งลุงจ๋าสวัสดีครับ
ลุงไปไหน
เอาไปซะแล้ว ขวัญใจสิบล้อนะลุงเนาะ
ใช่ครับ
สิบล้อนี่กลางคืนวิ่งดึกๆนี่เส้นนี้ก็รู้อยู่แล้วสิบล้อเขาให้วิ่งกลางคืนถูกไหมล่ะ
อืม อื้อฮือ
เนี่ย ลามมานี่นี่
โอ้โฮ
อันนี้คือเขามาแปะอันนี้ไว้นะ
โอ้โฮ
เช็คอินไว้นะ
เป็นไรอะ
แสบตาดิควันมันก็มาทางนี้เนี่ย
โอ้โฮ เรื่องเขาเยอะด้วยนะลุงอะ
เออไฟก็ต้องจับ
เออ
เอ๊ะทุกคน หมายเท่านี้นะเนี่ยเทียบเทียบกับฝ่ามือผมเนี่ย
อืม
ห้าบาทนะ จ้าอะไรขนาดนั้นน่ะ
ถ่ายกลางคืนก็ต้องประมาณนี้แหละ มาตอนเที่ยงคืนอะ
ได้ feel เลย
เออ
เออ
หิวแม่คนหิว
ง่วงอะสิ
มีใครคึกคืนไหมล่ะ
ใครหิวอะดู
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณขอต้อนรับเลยเอา keyword เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EaterOat ครับ
นี่
นี่
ณเวลานี้ครับทุกคนครับ
อื้อฮือ เน้น ๆ
เที่ยงคืนครึ่งกำลังเข้าสู่ตีหนึ่งเอาจริงๆคอนเทนต์ที่เหมาะกับเวลานี้ก็คือเล่นผีถ้วยแก้วนะ
ก็ว่าอยู่เนี่ย
มัน มันไม่ควรจะพาไปกินอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
น่ากลัวชอบกล
แต่ว่าพอดีผมหิวไงผมหิวแล้วผมรู้สึกว่าถ้าสมมติเราไปกินคนเดียวถูกป่ะล่ะเราจะเป็นหัวหน้ายังไงหัวหน้าที่ดีคือเราอิ่มท้อง
หือ อืม
น้องๆก็ต้องอิ่มด้วย
ไม่แต่มันไม่ใช่ตอนเที่ยงคืนไง
อ่ะถูกไหมล่ะผม
ปลุกก็อิ่มเลย
เออ
ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าผมอิ่มคนเดียวมันก็คงคนจะมองกูว่ากูเป็นเป็นหัวหน้าไงวะผมก็เลยให้พี่บังไปรับพวกคุณมาด้วย
แล้วพี่ถามผมไหม ไม่ได้ถามพวกผมสองคนไหมว่าแบบ
เออ
อยากมาไหมอะไรเงี้ยมีไหม
เอออย่าลืมคิดข้อนั้นไปนิดนึงนะเดี๋ยวตอนนี้ครับทุกคนครับเวลากำลังจะใกล้ๆตีหนึ่งแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้วแล้วผมมันมีร้านไก่ย่างร้านไก่ย่างแดง
อา อื้อฮือ
อ่าไก่ย่างเสียบไม้ไก่ย่างแดงในตำนานเวลาผมหิวดึกๆเนี้ยโซนพวกบางบัวทองอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเปิดนะแต่ว่ามันมีร้านนี้ครับเป็นร้านไก่ย่างแดงขวัญใจพี่ๆสิบล้อขวัญใจพี่ๆสิบล้อแล้วก็อาจจะวัยรุ่นนักบิดหรือว่าพี่ๆแท็กซี่ที่ขับกะกลางคืน
ครับ
นะผมเขาเปิดตั้งแต่ตีหนึ่งเลยร้านนี้
โอ้โฮ
ตีหนึ่งเปิดเปิดไปจนถึงเช้าเลยดึกๆคุณกินไก่ย่างข้าวเหนียวกลับไปนอนสบายท้องไง
กดไหลย้อนอีกแล้ว
อืม ไปครับ
ไปไปแต่เบื้องต้นคือเดี๋ยวเราไปนั่งรอลุงกันด้วยเราอยากเป็นคิวแรกไง
คิวแรกของลุงอะเหร
ของลุง <laughs> อยากเป็นคนแรกของเธอ
อ? เออ
ทำไมพวกมึงไม่คุกคืนวะเนี่ยแต่คนก็คอมเมนต์ว่าคลิปนี้ไม่ค่อยตลกแล้ว
คึกอะไรล่ะ
โอ้โหตอนเที่ยงคืนเมื่อกี้ไม่ได้ตลก
โอ้ อ้าว อา อา หาตรงไหนสว่างให้ผมหน่อย
ไป
ไปครับ
ทุกคนเดี๋ยวพาไปกินกันไก่ย่างขวัญใจสิบล้อครับทุกคนครับ ไอ้ร้านไก่ย่างมันอยู่แถวไหนพี่บัง
เส้นสุพรรณพี่เส้นไปทางสุพรรณ
ไม่สำหรับใครที่อยู่ละแวกเรานะบางบัวทองนะ
ใช่
หรือเส้นสามสี่ห้าหรือว่าปทุมมากินก็โอเคนะเป็นร้านไก่ย่างที่เปิดในปั๊มเปิดตั้งแต่ตอนตีหนึ่งอ่ะแล้วก็เปิดยันเช้าเลย
คืออย่างงี้พี่
อะ
ถ้าพี่ไปใช่ไหม
อืม
แล้วร้านมันเปิดอะโอเคนะ
อืม
ก็ได้ถ่ายคลิปเสร็จสับแต่ถ้ามันปิดเนี่ยดิ ทำไงอ่ะพี่ปลุกไปตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วร้านปิดเนี่ยอะ
อืม
อันนี้ก็เรื่องใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เรื่องใหญ่เลยนะ
เรื่องใหญ่ละเออลงไทยรัฐทีวีกันละ
เออแล้วถ้ามันปิดเนี่ยไม่รู้ด้วยเปิดหรือปิดเนี่ยตอนเนี้ยแล้วปกติเราไปกันอย่างนี้นี่ชอบปิดด้วยนะส่วนใหญ่อะ
อืม
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
โอ้โห
พี่ควรจะตื่นเต้นก่อนไปรับว่าผม
ตื่นเต้นเลยเนี่ยเออ
ตายแล้ว
โอ้พูดมามีเรื่องให้ลุ้นเลยอะไรเนี่ยเป็นคอนเทนต์แล้วนี่ไง
โอ้โห
นี่ไงคนดูได้ลุ้นไปกับเราไงว่าคุณลุงเปิดหรือเปล่านะไก่ย่างมีขายหรือเปล่าเออช่องเราก็ประมาณนี้แหละ
เออ
เออเตรียมการเยอะนี่ก็ไม่ใช่ช่องเราเด็ดถูกไหมล่ะรอลุ้นรอลุ้นนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าคุณลุงจะเปิดหรือเปล่าไม่ต้องรีบเขาเปิดตีหนึ่งพี่
พี่ฟังเหยียบเลย
ถึงเร็วก็นั่งรอ ไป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 ทุกคน
อืม
มาแล้วฮะทุกคน ปั๊มนี้เลย
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
ปตท Station
ประเด็นคือไม่เห็นพี่เขาเนี่ยมืดตึ๊บเลยเนี่ย
เออ
ตอนนี้ปั๊มเจอแล้ว
เออ
ลุงอยู่ไหนอะ คุณตอนนี้สี่สิบสี่เอง เหลือสิบห้านาทีคุณลุงวิ่งมาแล้วไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นกันเลยเด็
ก็เคยไปรอบะหมี่ยันเที่ยงคืนกว่าไม่มา
ใช่ เออตื่นเต้นปะล่ะ
ฝนตกด้วยวันนั้นน่าจำได้เลย
เออ ถามใครก็แล้วถามคนก็แล้ว
เปิดไฟก่อนแล้วหน้าไม่ผ่องมาแล้วทุกคนฮะตอนนี้เรามาถึงปั๊มแล้วเป็นปั๊มปตทเนาะพี่บางเนาะ
อืม
อ่าถ้าสมมุติคนจะเดินทางมาตรงเนี้ยมาไงที่ตรงนี้
ถ้ามาจากเส้นกาญจนาก็เลี้ยวซ้ายมาปตทแรกเลยใช่
ก็คืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าปตทแรก
ปตทแรก คือบ้านมึงอยู่ตรงไหนนับหนึ่งเข้าอันนั้นไปก่อนนะ
คุณเห็นปตทอ่ะ
เออ
คุณวอล์กเข้ามาเลย
เออ
ใช่
นะผมวิ่งไปทางเส้นเส้นสุพรรณเนาะ
ใช่ทางวิ่งไปสุพรรณ
พี่บังเนาะ เดี๋ยวดูกันว่า
รอลุง ลุงจะมาไหม
ตีหนึ่งเป๊ะเนี่ยลุงจะตรงเวลาไหมถ้าสมมติตีหนึ่งลุงไม่มาเนี่ยรอถึงตีหนึ่งครึ่งถ้าตีหนึ่งครึ่งเนี่ยยังไม่เห็นลุงเลยเนี่ยเรากินอะไรจุ๊ฟฟี่ไหม
ลุง <laughs> อีกแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เออ
จิฟฟี่
โอ้โห
ลองท้องกันแล้วก็กลับบ้านแยกย้ายกันนะ
ไม่ได้อะไรอีกแล้ว
เพื่ออะไรเนี่ยไม่ได้อะไรด้วย
พูดเปล่าโอ้ชีวิต
ไม่ได้ลงด้วยดีไม่ดีคลิปเนี้ย
เออ
อ้าวรอดูรอดู
รอฮะ
เดี๋ยวรายงานกันอีกทีตอนลุงมาผมไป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  ตื่นเต้นไปพร้อมกันนะ
โอ้
ยังไงลุงมาแล้ว
หนึ่งสองสาม มายัง
มาแล้ว
โห
ใช่ไหมเนี่ย เอาลุงวกกลับมานะ
เอาจริงนะน่ะ อ๋ออ๋ออ๋อจอดจอดให้มันได้ที่
อ๋อจอ จอดจอด เดินถอยหลังกลับลุงจ๋าสวัสดีครับ ลุงไปไหน ลุงมาก่อนเอาไปซะแล้ว อุตส่าห์ไปรับพวกมึงมา ลุงก็จะกลับให้ได้
ลงเบี้ยวเลย
นี่ครับด่วนปั๊มนี้ถ้าใครมาใครจะตามมานะสังเกตง่ายๆเลยคือที่ปั๊มเนี่ยมันจะมี ข้าวแกงถนัดแดกด้วยนี่ลุงสวัสดีจ้า ผมมาเร็วไปไหมลุง
ประมาณนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับขอมาถ่ายหน่อยลุงจ๋าปกติคือตีหนึ่งนี่คือมาตรงนี้แน่นอน
ใช่ประมาณนี้ครับ
นี่ตีหนึ่งแล้วก็ขายถึงกี่โมงครับลุง
ถ้าขายอยู่นี่ก็หกโมงครึ่งประมาณนั้น
เป็นไงเป็นการ
อืม
เป็นการถ่ายลุงอะ
ยังไม่เห็นหน้าลุงเลยนะ
รีวิวหมวกทหารเลยไง เออ
เดี๋ยวคนถ่ายแกไอ้พวกนี้
เออ
มากวนลุงอีกแล้วส่วนใหญ่หมดกี่โมงอ่ะ
ก็ออกจากนี่ก็ไปเข้าไปโรงงานพอดี
โรงงานก็คือขายได้ตอนเช้าเลย ก็คือตอนเช้าคือใครที่มาตอนกลางคืนน่ะจะยาวจนไปถึงเช้าอ่ะมาตรงนี้คือได้กินแน่ๆนะครับผมแล้วก็เมนูคุณมาดูดิไก่
อืม
ไก่นี่
น้องลิน้องลิซซี่
ตูด น้องลิซซี่
อืม
ตูดครับทุกคนครับนี่ กึ๋นเกินนี่แล้วก็ข้างล่างนี่ยังเต็มเต็ม ข้างล่างนี่คือเต็มเต็มตู้เลยอ่ะตู้เนี้ย
อะ ล้อแม็กเหรอ อะไรอ่ะ
ตู้นี้นี่
อ๋ออยู่ในนู้น
เนี่ยที่ลุง
อ๋อ อยู่ที่ควักออกมาเมื่อกี้นี่
เออที่ลุงแกไปควักออกมาเต็มตู้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เรารอลุงตั้งร้านก่อนไหม
อ่า ครับ เตรียมของก่อน
เออให้ลุงเตรียมของก่อนเดี๋ยวโดนคนด่าอีกว่าไปกวนลุงตอนเขาทำงาน
ย่างเยื่องเลย ก็นั่นน่ะดิ
นะ
บอกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเหรอลุง คือมาถึงต้องทำอะไรจัดร้านแค่นั้นเลยเพราะว่าถ่านเถิดนี่ก่อมาแล้ว
ใช่
อืม
ใส่มาจากบ้านนะ
โอ้นะครับไก่ย่างไก่ย่างแดงไม้ห้าบาท
ครับ
เนื้อสิบบาทเนื้อย่างสิบบาท
เนื้อนะผมเนื้อย่างสิบบาท
ครับ
ข้าวเหนียวห้าบาท
ปลาร้าบองสิบ
ปลาร้าบองสิบบาทแล้วคุณมาดูนี่
อะไรอ่ะ
ที่ผมบอกว่าขวัญใจสิบล้อนะลุงเนาะ
ใช่ครับใช่
สิบล้อนี่กลางคืนวิ่งดึกๆนี่เส้นนี้ก็รู้อยู่แล้วสิบล้อเขาให้วิ่งกลางคืนถูกไหมล่ะ
อืม อือหือ
เนี่ย ลามมานี่นี่
โอ้โห
อันนี้คือเขามาแปะอันนี้ไว้นะ
โอ้โห
เช็คอินไว้นะวัยรุ่นนักบิดทั้งหลายเขาก็มาแปะเช็คอินเอาไว้อ่ะเดี๋ยวเรารอลุงตั้งร้านก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวได้พูดคุยกับลุงกันตอนนี้ลุงยุ่งๆเนาะ
ครับ
ไป
ยุ่งเลย
คนถ่ายอินเสิร์ตกัน อันนี้ขนาดตั้งร้านยังไม่เสร็จนะนี่มาแล้วฮะวัยรุ่นนักบิด
อืม
นักบิดมาแล้วหนึ่งคัน
ร้านนี้เงียบเราฟัง ไม่รู้เศรษฐกิจด้วยแล้วก็ตั้งแต่หัวหน้าประยุทธ์เข้ามาเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็คือเยี่ยมเลย
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม ขายดีจัดเลยเมื่อก่อนนะ
ออกจากบ้านมาเนี่ยแถวถ้าคุณไม่โทรอย่าหวังเลยครับถ้าสามเตาสี่เตาแรกนี่อย่าหวังว่าจะได้กินเลย
เมื่อก่อนกี่ไม้วันหนึ่งเนี่ยรวมทั้งหมดอะทุกอย่างอะ
ถ้าธรรมดานี่ก็พันไม้อะครับ
คือณณวันณวันนี้นะขายได้วันละพันไม้รวมทุกอย่างไหมลุง
ตอนนี้ยังตอนนี้มันก็มันก็ถึงอะถึงแต่ตอนแต่ก่อนนี่เกินกว่าเกินเกินกว่านี้ครับเมื่อก่อนมันเกินครับมีวันเกินถ้ายิ่งวันศุกร์เสาร์เนี่ย
ยังไงก็เกิน เหมือนคุณลุงบ่นให้เราฟังกันตอนนี้
เอ้ยเนาะ
เออตั้งแต่ตั้งแต่ยุคไหนนะคุณลุงนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ยุคปลาครับ
โอ้ยุคปลา
ยุคปลา
ปลาสต็อปสต็อป
เข้ามาเนี่ยคุณลุงก็มีแต่ดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวมันเครียด
อ่ะเดี๋ยวมันเครียดเดี๋ยว
ครับผมแล้วก็นี่ดูคุณโอบาเด ไปแล้ว
ไปแล้วสิบล้อสิบล้อสิบล้อ
นะครับผมสิบล้อทั้งนั้นนะ
ถนนมืด
เนี่ยวิ่งเส้นนี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่วิ่งเส้นนี้เป็นอะไรพี่วัง
ล้อกับรถส่งของ
เป็นบ้า
ส่งของนี่คือส่งตามพวกโรงงาน
ใช่
คือเส้นนี้คือจะมีคลังคลังกระจายสินค้าของเซเว่น
อ่าแล้วก็
แล้วก็โลตัสเขาก็ดึกๆเขาก็จะวิ่งไปส่งตามอ่าโลตัสเล็กโลตัสใหญ่
ใช่
เป็นไรอ่ะแสบตาดิควันมันก็มาทางนี้เลย
อืม โอ้โหเรื่องเขาเยอะด้วยนะลุงอ่ะเออ
ไฟก็ต้องจับ
เอ๊ะทุกคน ไม้เท่านี้นะเนี่ยเทียบเทียบกับฝ่ามือผมเนี่ย
อืม
ห้าบาทนะนี่ครับแล้วก็ไม้ใหญ่ไม้เล็กนี่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะ
อืม
บุญพาวาสนาส่งนะเพราะว่าเป็นการเสียบแบบมือนะแล้วก็นอกจากตรงนี้นี่ข้างล่างทุกคนคุณลุงจ๋าหนูเปิดดูข้างล่างได้ไหม
ได้ครับ
วับ นี่คุณ
อืม
นี่อันนี้หนังเนาะคุณลุงเนาะ
เยอะ เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
ใช่
หนังกึ๋นข้างล่าง
เฮ้ยข้างในอ่ะ
ข้างล่างตับ
ข้างในเนื้อย่างครับ
ข้างในเนื้อย่าง
นี่ หนังกึ๋นตับ
อืม
หนังกึ๋นตับ เนี่ยถ้าถือไม่ดีล่วงเข้าไปมาคุณลุงก็ได้กลับไวแล้วทีนี้
<laughs>
<laughs> นี่สีก็ออกส้มๆนะ
อืม
สีมันจะส้มๆนะคุณ มันจะไม่ถึงกระแดงนะร้านนี้นะ
อืม
มันจะออกส้มๆนะส้มนี่คือส้มจากอะไรครับคุณลุง
สีเหลืองไข่ครับ
สีเหลืองไข่ก็คือใส่สีเหรอสีผสมอาหาร
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ให้มันดูน่ากินเนาะ
ใช่
ถ้าสมมติเราไม่ใส่สีมันจะเป็นสีอะไร
ถ้าไม่ใส่มันก็จืด จืดจืดสีขาวครับ
เพิ่งรู้นะไก่ย่างแดง
ที่ตารางผมจะใส่สีส้มสีแดง
อ๋ออย่างงี้
ที่ไข่แดงๆอะครับ
อืม
แดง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 ก็คือใส่สีเหมือนกัน อ่าไก่ย่างแดงนี่ใส่สีได้นี่เพิ่งรู้เลย อันนี้ข้างในจะเป็นข้าวเหนียวเลยคุณ
อืมข้าวเหนียว
นี่
นี่ข้าวเหนียวอยู่แถบนี้อยู่ข้างล่างครับ
ข้าวเหนียวเต็มคาราเบล ข้าวเหนียวกี่ห่อครับวันหนึ่ง
ข้าวน้อย
ข้าวเหนียวตอนนี้อยู่ที่น่าจะอยู่ที่สามร้อย
สามร้อยห่อเออก็เออก็จริง
สามร้อย สามร้อยห่อเยอะสุดเคยขายได้กี่ไม้คุณลุงนับไหม
วินเอามาฮะ
ไม่รู้ว่าหมื่นบาทอะครับ
หมื่นบาทหมื่นบาทนี่ก็เกือบเกือบสองพันคุณนี่แล้วก็นอกจากข้าวเหนียวนะ
เดลิเวอรี่
ไม่ได้สิ
ไก่นี่
อืม
แจ่วบอง
นี่
อืม
แจ่วบองเท่าไหร่คุณลุงจ๋า
สิบบาทครับ
สิบบาทซื้อไปข้าวเหนียวไก่ย่างแจ่วบองนี่ก็คือจบเลย
อืม อืม
ถูกไหมล่ะขายทุกวันไหมคุณลุง
วันอาทิตย์หยุด
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวเลย
ใช่แล้วก็
ก็ยืน
อ๋อวันอาทิตย์หยุด
เทศกาลเทศกาลไม่ค่อยได้ขายกลับบ้านนอกครับ
ก็ยืน
เพื่อนๆที่ดูผมเนี้ยอยู่ละแวกเนี้ยแล้วเขาอยากอยากรู้ว่าคุณลุงเปิดไหมโทรมาถามได้ไหม
ได้ครับถ้าโทรติดนั้นก็คือขายครับ
ถ้าโทรติดด้วย
ถ้าปิดเครื่องนี่คือเรียบร้อยเกม
ก็คือหมดแล้ว
ไม่ใช่นอนครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนอนละเรียบร้อยแล้วลูก
เบอร์อะไรครับคุณลุงครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สามเจ็ดแปดแปด
สามเจ็ดแปดแปด
ถ้าติดก็ติด
ถ้าติดก็ติด
ไม่ติดก็เรียบร้อยเลย
ก็นอน <laughs> ถ้าไม่ติด
ก็คือหยุดครับ
อ่า
คือหยุด
ก็คือหยุด
ปิดเครื่องก็คือหยุดเพราะ
อ่าก็
อืม
ว่าเปิดไว้ไม่ได้ครับไม่ได้นอนนะเป็นลูกค้าก็ต้องโทรใช่ไหมล่ะเงิน
ตีหนึ่งเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมคุณลุงจะตั้งร้านประมาณตีหนึ่งนะร้านยาวไปถึงเช้าเลย
อืม อ่า
นะครับผมแต่
อยู่นี่ถึงหกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งถึงนี่
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ก็คือรอขาย standby ตรงนี้หกโมงครึ่ง
อ๋อ
ออกหกโมงครึ่งก็เข้า
แล้วก็หลังจากหกโมงครึ่งจะวิ่งไปไหนคุณลุง
เข้าโรงงานเข้า เอส บี ครับ
เข้าโรงงาน เอส บี ก็อยู่ตรงนี้นะไม่ไกล
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับตอนนี้พี่ๆสิบล้อก็เริ่มมาจอดมาอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากสิบล้อเขาจะมีเป็นรถกระบะรถกระบะตู้ทึบแบบนี้
รถส่งของ
นี่ นี่มาอีกตู้แล้วนี่ส่งสินค้านะส่งทั่วไทยส่งสินค้าห้องเย็นแช่เย็นนะครับผมอันนี้คือลูกค้าลุงทั้งนั้นนะครับผมมายืนคุยกับลุงอะไรเงี้ยรอชิมดีกว่าว่าฝีมือคุณลุงเป็นไงผมกับพี่บังเนี่ยกินบ่อยอยู่แล้วเดี๋ยวให้พวกคุณชิมดู
ครับ ครับ
ว่ามันเด็ด
อะไรมัน
อะไร
Baby Shark เนี่ย
อย่างนี้คืออย่างนี้อย่างนี้คืออะไร
อย่างนี้ Baby Shark อันเนี้ย โอ้สอนใครเต้นเลย
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ว่ะไปดูคลิปไหนวะเนี่ย
เออผิดนะนะ
แล้วผมลองชิมดูดีกว่าทุกคนดูซิว่าทีเด็ดร้านนี้ที่เป็นร้านประจำของผมกับพี่บังจะอร่อยถึงขนาดที่ทำให้พวกเราต้องมายืนรอกันเกือบเกือบชั่วโมงได้ไหมนี่
อ่ะ อืม
อดหลับอดนอนตีหนึ่งกว่าเนี่ยมายืนรอไก่ย่างเนี่ยเอ๊ะ
อืม อืม
สีหน้าของพวกคุณมีความสุขนะได้กินของอร่อยนะหอมๆนะ
จริงปะเนี่ย <chuckles>
อ้าวไปไปไปรอกันเรา
ไป
เตรียมฟอกสบู่ได้เลย
<chuckles>
กินตอนนี้สุดยอดมาก
ไดผมอีก
ของจริง
เป่าผมอีกกว่าจะแห้งตอนนี้เวลา
อื้อหือ
ขนาดเป็นคิวแรกเลย
ใช่
คิวแรกเลย
คิวแรกเลยนะแล้วผมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆในการย่างนะเพราะว่าพวกตับพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สุกไม่ได้นะครับทุกคนครับ
ครับ
นี่เราได้มาแล้วทุกคน
อื้อหือ
ไก่ย่างแดงราคาไม้ละห้าบาท
นี่
นี่คนนี้ให้ดูให้ดูให้ดู ว่าไม้ดึงเนี่ยมันขนาดไหนอันนี้ตูดครับทุกคนครับ
อืม
ถามว่าราคาถูกไหมผมว่าเป็นราคาทั่วไปนะ
อืม
เพราะว่าที่อื่นนี่สิบบาทนี่มันก็ ถูกไหม
อืม
ราคาแบบท้องตลาดทั่วไป
ครับ อืม
แค่คุณลุงเอามาย่อยนะเอามาย่อยจากไม้สิบบาทเหลือไม้ห้าบาทถูกไหมล่ะเสียเวลาเสียบหน่อยแต่ว่าขายได้
อืม อืม
นะเพิ่มมูลค่าลูกค้าเยอะนี่ครับอันนี้เนื้อไก่นะไม้ห้าบาทนะไม้ขนาดนี้นะครับผมนี่ที่เทียบกับมือเลย
อืม
ครับผมนี่แล้วก็ความสุกนี่น่าจะสุกหมดนะเพราะว่าประสบการณ์คุณลุงน่าจะเพียบแล้วอะ
อืม
ช่วงเวลาแบบเร่งรีบลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมอาจจะแบบบางทีมีไหม้เยอะหน่อย นะไม่ได้ตัดออกบ้างมันก็นะตามสถานการณ์นะทุกคนนะนี่ลองชิมไหม จานลองชิมไหม นี่ครับลองดูนะว่าทีเด็ดเป็นยังไงนะกับไก่ย่างไม้ห้าบาทนะทุกคนนะร้านคุณลุงนะ
ครับ
นี่ นี่เนื้อใช่ไหมเนี่ย
เนื้อ
มันร้อนอยู่ไหม
โอ้ไม่แล้ว
อืม
อ้าวอืม
เป็นไง
สวรรค์ทรงโปรด
อร่อย เฮ้ยอร่อยเลยนะ
ทีเด็ดเลยนะผมว่าห้าบาทนะ แน่ๆคือหอมควัน
ฟัง
แต่ว่าแต่ไก่หอมควันพวกกูก็หอมควันตอนเนี้ยกินเยอะกว่าไก่เลยอ่ะ ครับผมหอมควันแล้วรสชาติเนี่ยหวานหอมอันนี้เราได้มาไม่ครบด้วยนะ
เอาทำไม
ขนาดสั่งอ่ะหนังคุณลุงบอกมันใช้เวลานานมาก
มากเลยเหรอ
เออเขาก็เลยให้มาแค่สิบ นี่ฮะ
อืม
ตับครับทุกคนครับตับไก่ที่ดีนี่ข้างในต้องแบบเป็นครีมมี่ครีมมี่นะ
ครับ
ห้ามแข็งนะไม้ขนาดนี้ครับทุกคน ราคาห้าบาท
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไม้ขนาดนี้ห้าบาททุกคนนะลอง นุ่ม
ข้างในไม่แห้ง
แล้วก็ความหอมถ่านมีความหวาน หอมนุ่ม
อืม
หวานรสชาติคือหวานหวานหวานนำ
อืม
หวานหวานเค็มเค็มอันนี้อะไรอ่ะนี่ไง อันนี้ทีเด็ดผมเลยหนังฮะทุกคนฮะ
ภาพยนตร์เนี่ยเหรอ
หนังหนัง หนังลองเปล่าๆนะทุกคนนะหนัง ตีสองนั่งกินหนังไก่หนังไก่ย่าง
ไม่อ้วนแล้วลุกไป
เพลินๆกันละ
หนังนี่คือความมันนะความมัน
อืม
มันอร่อยตรงมันหอมหอมมันมันนี่แหละลองตูดไหมตูดนี่ไม้ใหญ่สุดแล้วนะผมว่า
อืม
อ่ะลองตูดไก่ทุกคน
อืม
ตูดไก่ กรุบกรุบ
อืม
ไม่มีกลิ่นสาบ
อืม
ทำความสะอาดมาดี
เออ นี่ work
รสชาติก็คือ น้ำหมักน่าจะเดียวกันอะหวานหวานมาหมดเลย
อืม อืมสูตรเขา
แล้วผมผมว่ามันอร่อยตรงที่ในนี่ด้วยตรงที่หนึ่งคือดึกๆเงี้ยมันหาของกินไม่มีเงี้ยคนมาก็เพราะหิวแน่นอนแล้วเหมือนแบบเรามายืนรอเรามาแบบดมควันอะไรเงี้ยมันอร่อยตรงนี้ด้วยนะ
อืม
หลักๆนะแสบตาไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เอา feel เอา feel
อร่อยครับอร่อยหมดเลย
อืม
กึ๋นเกินมีไหมกึ๋น
อืม
คนกึ๋น
อืม กูมันเตี้ยนตำมาดิ
กรึบกรึบตามสไตล์กึ๋น
อืม ครับเอามีข้าวเหนียวมาด้วย
ข้าวเหนียวคุณลุงก็ห้าบาทนะก็ถือว่าตามราคาท้องตลาดทั่วไปเลยนะเพราะว่าสิบบาทเนี่ยเราจะเห็นทั่วไปคือสิบบาท
อืม อืม
มันก็จะใหญ่กว่านี้อาจจะครึ่งหนึ่ง
ครับ
ราคาไม่ถูกนะครับทุกคนครับราคาลุงขายนี่คือราคาทั่วไปเลย
อืม
แต่ที่ลูกค้าเยอะเพราะว่าหนึ่งคือช่วงเวลามันไม่มีคนสองคือ location
อ่ะ
ถูกที่ถูกทางสามคือรสชาตินี่ไม่มีใครบอกว่าไม่อร่อยนะ
อืม อืม
ลองครบๆฮะข้าวเหนียวตูดไก่
เนี่ยบังกล้องด้วย
<chuckles> หยิบจะหยิบก็หยิบอ่ะ
โอ้ลองกินกับคู่กับข้าวเหนียว อือหือ
อืม
นี่แล้วลองตัวนี้ผมไม่เคยกินนะมาไม่เคยสั่งของคุณลุงเลย ตัวนี้นะผมแจ่วบองน้ำจ้งน้ำจิ้มคุณลุงมีให้นะคุณ
อืม
นี่แบบนี้แต่ว่าไม่ต้องจิ้มละรสชาติหวานหวานเค็มครบแล้ว
อืม
เนี่ยเป็นแจ่วผมว่าเป็นแจ่วแบบอีสานนะคุณแจ่วไม่หวานแน่ๆเพราะคุณลุงคนอีสานนะน่าจะเป็นแบบแจ่วเค็มนะผมลองนี่ไหม
อืม
แจ่วบอง แจ่วบอง จิ้ม ขึ้นไปแบบนี้ฮะ
อืม
นี่ผมให้ให้แฟนผมลองกินแฟนผมเนี่ยจะรู้ว่าอันนี้คืออร่อยหรือเปล่า
อืม
เนอะ
อืม
สิบบาทจะวงสิบบาทนี้ก็ถูกมากนะ
ใช่
ซื้อข้างนอกนี่คือยี่สิบ
พอได้นะ
อืมอร่อย
เห็นไหม
เอ้ย
กลิ่นสมุนไพรเค็มหวานเผ็ดนะรสชาติแซ่บๆเลยอันนี้ เราดูตัวนี้ดิจากบนบนน่ะ บนบนน่ะเดินแล้วเดินอีกอ่ะนะดูดิ
มันดี
เขาจะมาเอาไม้ที่เขาชอบ
ที่เด็ดไหมร้านลุง
โอ้เด็ดเลย
เนี่ยด้วยช่วงเวลาด้วยผมว่า
ซิมเบิงพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยมันอร่อยวะ
ดีไหม
เออ ก็หลับอยู่ตื่นไง
ตื่นเลยเหรอ
อืม
ไปถ่ายคลิปได้ไหม
เฮ้ยพอมั้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับพวกคุณมาอีกทีหนึ่งได้ไหม
เอาอีกเหรอ เขาเอาลุงยังไม่กลับนี่หว่า
ซึ่งร้านลุงอ่ะถือว่าเป็นร้านไก่ปิ้งไก่ย่างแดง ที่อร่อยอ่ะไม่เชื่อดูอินเสิร์ต
โอ้โห
โก้งโค้งกินนะเอาแล้วผมถือว่าอร่อยไหม
เออ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
work
นัด
อร่อยอร่อยเลย
ครั้งแรก
ใช่
ผมกับพี่บังคือลูกค้าประจำอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ละแวกนี้นะอยากมาดูซิว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันพูดจริงป่ะอร่อยจริงป่ะลองดูครับวิ่งมาได้เลยเส้นสุพรรณเนาะพี่บังนะนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่แน่ใจนะโทรมาถามคุณลุงได้คร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับวันนี้มาถ่ายให้ดูว่าตีสองเนี่ยผมกับพี่บังปกติก็ออกมากินร้านนี้แหละแล้วก็ใครที่มีร้านลับๆแบบนี้นะร้านแบบตอนกลางคืนนะพวกผมจะได้ไปรับคุณมาตีหนึ่งตีสองอีกไง
ไม่ดีอย่าคอมเมนต์นะ
ใครมีร้านพวกนี้นะคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวจะตามไปถ่ายกันแล้วก็ประมาณนี้ดูแล้วชื่นชอบกดไลค์กด subscribe ด้วย
เออ
ไม่นิ่งเลยอ่ะ
เนี่ยพี่รีบจบได้แล้วผมจะกินบ้างเนี่ยไม่ทันพี่บังแล้วเนี่ย
เอาไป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 ชวนไปไปไปกินข้าวกัน
ครับผม
อร่อยครับอร่อยจริงตามมากินได้